เราโอกาสสวัสดีทุกทุกคนเลยมาเล่นที่แมปกระโดดใน part ที่สามมาแล้วนะครับ ไป ยังไม่มีคนเข้ามาเลยว่ะ มาเรามาเล่นรอกัน skin ยังโหลดยังไม่ได้นะครับ มาเรามาเล่นกันเลย ด่านที่หนึ่งด่านก็จะเป็นแบบนี้ โดดไป ปึ๊บเอือเอือ
เพราะว่ายัง ก็สามเดือน
ไม่ได้ชิบกาย กายยะปึ๊บ
บ้านแบบเรียบง่าย
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมเก่งไหม มีอะไรหรือเปล่า เช็คทุกซอกทุกมุม อ่า
บ้านแบบเรียบง่าย
ดีไซน์กองเดียวเลยนะ โอ้ ใจทำด้วยแหละ เอ้ยนอน
บ่ให้ ตีก็บ่ให้เนาะเราเว้า
นานชิบหายเลย
สัญญาก็คือสัญญา มันบ่แล้วไปเขียวอีกบ่ให้ ก็เว้าให้เพจเพจก็ยังเว้า
รู้สึกว่าจะนานน่าดูเลยครับ
บ่ฟัง
บอกว่าเล่นนอนนี่ก็บอกอยู่ว่า
โทรไปบ่รับเพราะว่า
สร้างบ้านก็ต้องใช้เวลา
ผัวว่าบ่รับบ่โทรมาบ่สำบาย ฟังก็ฟังบ่ตัว
มามามา
เขาก็บอก
โอ้ตั้งนานเลย ตั้งนาน สั่งอะไรสั่งอะไร
ถ้าแท้มันออกมา
อึบที่ อึบ เอือ
เจ็บใจก็มือมันเบิดแล้ว
เออ
แสดงว่าบ่เสีย
มันนาน
คือลูกว่ามันเป็นความเมื่อคือเลยลูกว่า
อืมมันจะดีก่อนนะ
ที่สาธารณะโอ้ลูกคือได้
อืม
มาที่สามเรา
มันก็แม่นของมัน เอาดีว่าลูกคือได้
ที่สามที่สามนู่นนู่นนู่น ไม่นู่นก็ไปแล้ว
สาธารณะเห็นบ่ล็อกคอลูกตีลูกตบ
เชี่ยไม่บอก
คนบัดนี้ ลง ที่ค่อยๆมีได้นอนเพียงพอจะล็อกคอ
What the fuck say เฮ้เฮ้
คนไม่ไว้ใจ
อาจจะโอ้โหมันลำบาก
มัน
มึงไปด่านที่สามรอเลย ที่สามที่สามตรงไปตรงไป
แบบผู้ชายคนสามารถไปมันได้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ขึ้นดู
น้องมันก็สิได้แล้ว
ขึ้นดู
วันนั้นมันยังว่าปล่อยแล้วเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว
โอ้ยตายแล้ว
ไป ด่านต่อไป ตะกูตี ลูกจะรัวรู้ดัง เห็นแล้วไอ้ตั้ง ไม่ตรงนี้
อืม ไม่เว้ย
อืมอะไรเลย สาม
อืม
นี่ด่านนี้ด่านนี้
เอื้อ
มันหูได้
ไอ้สัตว์
เอือ
อืม
เจมทำด้วยอะไร
โอ้ย ไป
เอือ
มาแล้ว
ดูนะไอ้น้องดูพี่
มาแล้วเว้ย
ปึ๊บปึ๊บจุ๊บจุ๊บเอือ
เยอะ
เฮ้ยมันมีตรงขอบว่ะเฮ้ย
เออ อืม
มีเหี้ยว่าจะตี
คนมันเทพเว้ยวิ่งแล้วก็โดด อย่าตีดิหาทางหาช่องอยู่นะ แน่ ไอสัตว์ฟ้า
ทำเองนะ
ตีทำไมวะ หาช่องอยู่นะ
อึ๊บปึ๊บอุ้ย
ไอ้งู ไปด่านสามไปด่านนี้ก่อน
มึงขี้โกงมาไหน
เอื้อ ช่าง
แรกแล้วทีนี้ว่า โตได้
ฮึบอ้วตกแค่นี้ถึงกับตายเลยทีเดียว ไอ้เหี้ยมันจะผ่านไหมเนี่ย
อืม
คุณรักษาเลยแล้วกัน
ชาตินี้ไปรอนานชาตินี้หัวร้อนมากอืม วุดโลดา อืม
ทำไมไม่ได้แดก
ไป กูไปเอง เชื่อ อืม ลงลงนี้นิดหน่อยหน่อยนี่ก็ตายเนี่ย
ดูดูไอ้น้อง
มึงเหี้ย
ไอ้นั่นละ ดึงให้ดูที่สุด
เออ
ปล่อย
ลงได้แล้วครับลงได้แล้ว
เออ
ฟ้าลงได้แล้วครับ
เออลงไม่ได้ ทีพีได้ไหมเนี่ย
อ่านี่นะนี่นะ อย่าฟ้าอย่ากอตอ
เฮ้ย
อืม อืม ละล่ะ
คืออะไร
อืมของดีไม่ลำพูได้แค่สาย นี่มันนี่แค่สาย
ยู
ลาลาลา
เอ็นซี
มึงอย่า
สามศูนย์สามเก้า
สามอีกเว้ยสาม
อ่าไม่ได้เหมือนเดิม
สามอีกบอกอยู่
ไม่ได้อ
มันสามอีกเหี้ย
ี ดูสปาไว้ยังไม่ได้ ดูสปาไม่ได้ ไป มาสปาไม่ได้
ลง
ด่านที่สี่ด่านที่สี่
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วไอ้หานี่ก็ขี้โกงมันไม่ลงตัง
ด่านที่สี่ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บจะปึ๊ย ไอ้เหี้ย มาไปถึงด่านที่สี่ก่อนกัน
คุณว่าแม่เอาลูกไปเสืองมันสิเสืองแม่นี่มันก็สู่คน
ก็มา
อืม
เงียบไปอีก
ทำแล้วใส่เยอะใส่เยอะใส่เยอะ
ไปอ่ะ
ไปไปด่านที่สี่ด่านที่สี่
มึงไปก่อนเลย
ปึ๊บ
วางซ้ายก่อน
ปึ๊บจะปึ๊บจะปึ๊บ
นี่ไง
ผ่านแล้ว
อืม
ผ่านแล
ยัง
้
ไม่เชื่อ
ว เหี้ย ผ่านยากยิ่งหาย
เรื่องหนูก็ไป
อย่าทุบคุย
อืม ไม่เชื่อ
ไปเร็ว
อืมอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เนี่ยเอาไปเสียเลย
อย่าพึ่งดิ
เดี๋ยวก็จะลงไปไปไปตีกัน
อืม
เอื้อเอื้อ เดี๋ยวจะหัวเราะ ไก่เหี้ยยัดเก้
ไอ้งานเดี๋ยวมันให้ไปเมื่อไวๆ
อืม อืม
มันเอาลูกไปเลี้ยงกูได้แหละ
อะไร
มา
ไปลงไป
แล้ว
ลงไป
ไป
ให้ตั้งผ่านมาตั้ง
อืม
แม่ย่า
อึ๊บ
แม่นั่งคนเดียว แม่นั่ง แม่ก็แล่นน้ำผู้บ่าว
ลงไป
ไปน้ำผู้บ่าวแต่ อินเอาลูก
นี่
อืม
บอกเราว่า
อู้เกือบได้แล้ว
พ่อก็อายมันอย่างนี้ละ
เรื่องด่านอีกไกลครับ ตั้งไปต่อไปต่อไปต่อ
พอมัน
ตั้งรอรออย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เป็นผู้ใหญ่บ้านเขาก็อินตาย
โอ้โหอีกาก
อืม
ตาย
ว่าตรงไปเลย
ดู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  ปึ๊บจึ๊บปึ๊บจี้ผ่านแล้วด่านที่ห้าเลยตั้ง
แม่ พอมันก็อายคอยแล้ว
ด่านที่ห้าเลยด่านที่ห้าเลยผ่านแล้ว เดี๋ยวมันน่วงกูทำได้
ซุ่มซุ่มนั่งลง ซุ่มเมียเตย
ไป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 
บ่เป็นพ่อเตย
อ่า
ว่าแต่มานั่งกันสิแม่แม่
อ่า
ซุ่มใหญ่ๆนะเข้มเฮาซุ่มบ่เฮมาหา
อ่า อ่า เฮ้ยออก
ก็ออกดีก็ออกดีก็มาจะ
เสียขอยาวแห้ง
ไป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 
ใหญ่นะมันซุ่มทั้ง
ไป
ห้องอ่ะ
ด่านไหนด่านไหน
ซุ่มทั้งพอมันทั้งพออี
ตั้งด่านไหนตั้ง
พ่อแม่เกิด
อืม
What the fuck
อืม
เลือกด่านนี้แล้วกัน
อีปิงละเอา
ปุ๊บปั๊บ
เอาไป
เอื้อเอื้อเอื้อมองไม่เห็น
ไปหา
ผ่านผ่าน
เหี้ยเว้ย
อีผ่านว่ะ
ของผู้ใหม่เอาไป เอาไปน้ำมันแห้งสิไปบ่รอด
เฮ้
แล้วมันจะเอาลูกไปไว้ที่ไหนมันมี
เออ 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 เอออย่าหัวอย่าหัวลูกเลยวะ
ลักทรัพย์ของทั้งหมด
ไปทางไหนก็ไป
เอ้ยสัส
ไม่มีของ
กูลักทรัพย์หมดแล้ว
ตาย
เอ้ยจะตายจะตาย จะตาย
ซอมบี้ตียิงหา
ลูกมันตัวน้อยๆดำๆไหน
จะตายสิตายลูก
แม่นอีนั่นไหน
ซอมบี้ตี
ควย
ก็
มึง
เรามีพ่องเหรอ
ร้านไหนลูกต้นไหนอีแหวนแหวนนี่
แล้วเมื่อไหร่มันจะขึ้นได้แต่ไม่โคตรยาก
ป่า พ่อแหวน มันแม่นอีนั่น
บากใจ
น้อยกว่านั้นอีกลูกแหวน
อุ้ย
จะตายควยพ่อง
นั่นน่ะ คน
สูงจังวะ
จะเหลือครึ่งครึ่งชีวิตเนี่ย
เออแต่แต่เมียบ้านเดียวกันนั่นแหละ
โอ้ยมันนาน
ต้นเอาก่อนเลยแล้วไปพ่อเมีย
อย่าตีอย่าตีกูจะตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตก
ก็ได้เมียบ้านเดียวกัน
ไม้ไปด่านต่อไป
นู่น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 
ไปอีไม้
กูเองกูเอง
ไม้ก็
กูเอาทรายแดง
เมียมันก็บ่ทนอยู่เนาะเมาเหล้าก็ตีกันว่า เมียมัน
ระวังหินนะจ๊ะนั่น
เมียมันก็เอา เอาคือมันเอา เมียมันเอาดี
วันดีนะมึงเนี่ย
มัน ดี
บักจัง
อยู่ในบ้านก็ผัวกัน
โอ้โหด่านมันยาก ตอนนี้ดู
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูดิลาวา
ไหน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 
ดูดิ
ไหน
เมาเหล้าเข้ามา
ไหน
ตีข้อมึง
บ่ฮู้ว่าเมีย
เหลือยังมีชีวิตกูจะลงเองไง
ตีมึง
จะบอกว่าน้อง
พ่อมึง
นี่
ใส่เสื้อ
นี่
บอกพ่อข้าว
ตังก็จะลงแบบอ้าว
อืม
แล่นนำมาหา
พี่มันสปาขวยไม่ได้เว้ย
ปลาลงนี่มันมี บ่เมื่อ
ทำไร มึงทำไร
สิมาไล่ขายไล่ตีโอ้ บอกงามไปหา
<laughs>
อืม
ผัวใหม่ ลูกนางลูกมันขาวสาวใหญ่
โอ้โหเล่นเนี่ย
นมใหญ่
ตายมูคี ตาย
อืมบนหัว
โอ้ยจุงลูกคนเดียวเดียวคน
แต่ไม่เห็นอะไรเลยนี่
ปึ๊บปึ๊บรอดรอด
ตัวเมียใหม่
เออ
รู้จักกัน
สิ
มันมีให้มุดไปข้างล่าง
ผู้สาวใหม่ก็กันนะ
อย่าตีเหลือครึ่งหัวใจอยู่เนี่ย
พอแล้วเนาะ อีนางคือกัน ลูกหนึ่งคือกัน
โง่หรอ
โอ้ถือจูงลูกมา มาก็ห่างเนาะ
เป็นไรเหรอคะ
จูงลูกมา ห่างก็ห่าง
ลูกไปไหนวะ
ว่าเอา
เออเห็นทางขึ้นแล้ว นี่จบแมปแล้ว
มีผู้เอาละ
อ่าก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์อย่าลืม กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ